ครับสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าศูนย์สุพรรณบุรี เปิดทำการเรียนการสอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับการรับรองหลักสูตรจากสภาวิศวกรมาโดยตลอด สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าเป็นแขนงวิชาวิศวกรรมควบคุมแขนงหนึ่งของสภาวิศวกรครับ เราทำการเรียนการสอน โดยเรียนตั้งแต่พื้นฐานทาง วิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็คือเรียนทางด้านคณิตศาสตร์ วงจรไฟฟ้า เรียนทางด้านระบบวัดคุมเครื่องมือวัดนะครับ เรียนแมชชีนเครื่องจักรกลไฟฟ้านะเรามีการศึกษาทางด้านวิชาการออกแบบระบบไฟฟ้านะครับ และก็เรียนทางด้านระบบไฟฟ้ากำลังและการวิเคราะห์ระบบไฟฟ้ากำลังรวมรวมถึงการป้องกันระบบไฟฟ้ากำลัง และก็อิเล็กทรอนิกส์กำลังนะครับ ซึ่งมีรายวิชาที่ค่อนข้างหลากหลาย สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้ามีความสำคัญต่อภาคอุตสาหกรรมครับ เพราะว่าเป็นสาขาที่ จะขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมทุกชนิดเนี่ยจะต้องใช้กำลังไฟฟ้าในการขับเคลื่อนครับ วิศวกรของไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ในเช่นโรงไฟฟ้าใช่ไหมครับ หรือว่าในระบบจำหน่ายไฟฟ้าในสถานีไฟฟ้านะครับ หรือแม้กระทั่งในภาคอุตสาหกรรมในโรงงานนะครับ ครับสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้ามีการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี มีหลักสูตร สี่ ปีนะครับ หลักสูตรเทียบโอนภาคปกติ หลักสูตรเทียบโอนภาคสมทบครับสำหรับหลักสูตร สี่ ปีนั้น รับผู้สำเร็จการศึกษาน้องๆที่จะมาเรียนเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ที่จบมัธยมศึกษาตอนปลายคือม หก นะครับ หรือจบช่างนะครับระดับปวช ที่เป็นสาขาช่างอุตสาหกรรมต่างๆ สามารถสมัครเรียนในหลักสูตร สี่ ปีได้ ส่วนหลักสูตรเทียบโอนภาคปกตินะครับ และหลักสูตรเทียบโอนภาคสมทบเนี่ยคุณวุฒิของผู้สมัครเนี่ยก็จะเป็นคุณวุฒิปวสนะครับในสาขาช่างไฟฟ้าหรือช่างอิเล็กทรอนิกส์หรือสาขาที่เกี่ยวข้องนะครับ ในภาคปกติเนี่ยเราจัดการเรียนการสอนในวันธรรมดานะครับ ในระยะเวลาหลักสูตร สาม ปี ส่วนภาคสมทบเนี่ยเป็นระยะเวลาหลักสูตร สาม ปีเหมือนกันแต่จัดการเรียนการสอนในภาควันเสาร์อาทิตย์ครับ ครับสำหรับบัณฑิตสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าเมื่อจบการศึกษาแล้ว <coughs> สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายครับทั้งเป็นอาชีพอิสระนะครับเป็นวิศวกรไฟฟ้าในหน่วยงานของภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เช่นการไฟฟ้าทั้งสามแห่ง ในภาคเอกชนครับเป็นวิศวกรบำรุงรักษาเป็นวิศวกรออกแบบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับพี่ๆศิษย์เก่ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ
สวัสดีนะครับ ผมนายนพดล พูลสวัสดิ์นะครับ ชื่อเล่นดนนะครับ
ครับผมเกียรติศักดิ์อสอาดครับชื่อเล่นเปาครับอ่าเป็นศิษย์เก่ารหัสปีห้าหกครับตอนนี้ผมทำทำงานอยู่ที่โรงไฟฟ้าอู่ทองนะครับชื่ออู่ทองกรีนพาวเวอร์ครับอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณนะครับ
ครับผมนะครับ ปัจจุบันนะครับทำงานอยู่บริษัท อี เอ็กซ์ เอ็ม Consultant นะครับ เป็นผู้ออกแบบและที่ปรึกษาโครงการนะครับ
ค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะได้นำความรู้ที่เรียนไปนะคะไปใช้ด้านไหนในการทำงานบ้างคะ
ในส่วนของพี่นะครับพี่เป็นเจ้าหน้าที่บำรุงรักษาไฟฟ้าก็คือจะดูแลระบบไฟฟ้าของในโรงงาน ก็คือจะมีดูแลระบบทั้ง high volt ทั้ง medium volt ทั้ง low volt ก็ส่วนใหญ่ก็ที่หลักๆของไฟฟ้านะครับก็จะเป็นหม้อแปลง แล้วก็มอเตอร์ แล้วก็พวกระบบไฟปั๊มเนี่ยก็อยู่ในการดูแลของที่พี่ทำงานด้วย
ครับในส่วนของผมนะครับก็ จะดูแลในส่วนของงานออกแบบและคำนวณนะครับส่วนของงานระบบไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำตั้งแต่ออกแบบระบบไฟฟ้า แรงสูงนะครับระบบไฟฟ้าแรงต่ำนะครับแล้วก็ ระบบไฟฟ้าสื่อสารนะครับ
พี่ๆมีคำแนะนำให้กับน้องๆที่สนใจที่จะเข้าสาขานี้ หรือว่าน้องๆที่กำลังศึกษาต่ออยู่ไหมคะ
ครับฝากถึงน้องๆที่กำลังจะเข้าสาขานี้นะครับอ่า อ่าสาขาวิศวกรรมไฟฟ้านี้มี การเรียนการสอนที่ครบถ้วนมี อ่าแลบ ที่ ที่มาตรฐานแล้วก็อาจารย์สอนเป็นกันเองและก็ใจดีด้วยนะครับอ่า
ครับ ในส่วนของผมนะครับก็ฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่นะครับในส่วนของใบประกอบวิชาชีพนะครับมีความสำคัญต่อการประกอบวิชาชีพเป็นอย่างมากนะครับอยากให้น้องๆนะครับไปสอบใบประกอบวิชาชีพนะครับเพื่อให้เป็นวิศวกรที่ถูกต้องนะครับตามกฎหมาย